ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
พี่น้อง
ควา
คริสตชนและพี่น้องผู้ฟังที่รักทุกท่าน
ม
ใน วันนี้เราก็จะได้ยินบางสิ่งบางอย่างที่พวกเราไม่ได้คิดเวลานักบุญเปาโลเขียนนั่นนะครับ ท่านบอกว่าท่าน เรานี่อยู่ห่างไกลจากพระคริสต์เจ้าถูกกีดกันไม่ให้เป็นประชากรอิสราเอลเป็นคนต่างด้าวไม่มีส่วนในพันธสัญญาและในพันธสัญญา อยู่ในโลกนี้โดยไม่มีความหวังและไม่มีพระเจ้าแต่บัดนี้ในองค์พระคริสต์เยซูเราทั้งหลายซึ่ง ในอดีตเคยอยู่ห่างไกลได้เข้ามาใกล้ ด้วยเดชะพระโลหิตของพระคริสต์เจ้า พระองค์คือองค์สันติของเรา พระองค์กระทำให้ทั้งสองฝ่ายเป็นหนึ่งเดียว และยังบอกว่า โดยทางไม้กางเขนทำให้ทั้งสองฝ่าย คือใครก็ตามที่ คิดว่าตัวเองเป็นคนดีและตัวเองเป็นคนไม่ดีเนี่ยทำให้ทั้งฝ่ายกลับคืนดีกับพระเจ้ารวมเป็นกายเดียว และทรงขจัดความเป็นศัตรูกันเดชะพระองค์ พี่น้องครับในความเป็นจริงแล้ว เราไม่ได้ไม่เป็นศัตรูกันหรอก แต่บางทีปีศาจมันก็ยุให้พวกเราอยู่ดีๆไม่ชอบทะเลาะกันสามีอยู่ดีๆไม่ชอบ รักกันมาหลายปีมาทะเลาะรุนแรงเนี่ยบางทีก็ยี่สิบปีผ่านไปสามสิบปีผ่านไปก็มีปัญหาขึ้นมาไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็เพราะว่าพวกเราบางทีก็มุ่งเน้นอยู่กับ ใจของเราเองว่าฉันจะต้องเป็นใหญ่ฉันจะต้องถูกแทนที่จะฟังคนอื่นบ้าง นักบุญโดมินิโกเซเลเซียนนี่นะพี่น้อง อายุสิบสี่ปีแต่ว่าเป็นคนที่ มีความ รักต่อองค์พระเยซูเจ้าและรักคนอื่น ฉะนั้นในเมื่อนักเรียนอยู่ในโรงเรียนเนี่ยแบ่งฝ่ายแล้วก็ทะเลาะกันถอดเสื้อมาแล้วชูกำปั้นให้กันแล้วก็วิ่งเข้าหากันเนี่ย นักบุญโดมินิโก เอากางเขนมาแล้วเดินเข้าไปข้างในกลุ่มนั้นแล้วก็บอกนี่ พวกเจ้า ดูให้ดีว่าเป็นใครเนี่ยอยู่ที่นี่ และพวกเจ้าเป็นคนของใคร พวกเด็กพวกนั้นก็วิ่งหนีกันหมด ก็เพราะว่าท่านเอาจริงอ่ะและบอกกับว่าเป็น อาศัยพระเยซูเจ้าทำให้เราเป็นลูกของพระองค์และมาทะเลาะเบาะแว้งกัน บางทีในชีวิตของเรา ในช่วงมีการเมืองเนี่ยพ่อก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันว่าโครงสร้างทุกวันนี้มันไม่เอื้ออำนวยให้พวกเราเป็นพี่เป็นน้องกัน เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเลือกตั้งกำนันอบตอบจเลือกตั้งสสแต่ละทีเนี่ยมีสงครามขึ้นมาทันที ทั้งๆที่อยู่ดีๆเนี่ยกินข้าวกินปลาด้วยกัน เเมื่อทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็เดินผ่านบ้านโดยไม่มองกันเลยเนี่ย เพราะอะไรผลประโยชน์ไม่ลงตัว ไม่เข้าใจว่าเราอยู่ เพื่อกันและกันได้ ไม่เข้าใจว่าเราก็เป็นพี่น้องกันเป็นต้นเราคริสตชนเนี่ยเป็นความอับอายขายหน้ามาก เมื่อบอกว่าคริสตชนของเราทะเลาะเบาะแว้งเพราะการเมือง ฉะนั้นนักบุญเปาโลเตือนสติเราแล้วเราก็ต้องนำมาปฏิบัตินะครับพี่น้อง ส่วนในพระวรสารนั้น พระเยซูเจ้า ในช่วงนี้ไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ก็เตือนเราเรื่องความตายเรื่องการเตรียมตัว พระองค์บอกว่าท่านทั้งหลาย จงคาดเซเอลและจุดตะเกียงพร้อมไว้ จงเป็นเสมือนผู้รับใช้ที่กำลังคอยนายกลับจากงานสมรส เมื่อนายมาและเคาะประตูจะได้เปิดรับ ผู้รับใช้เหล่านั้นเป็นสุข เป็นผู้มีบุญถ้าหากนายกลับมาพบเขากำลังตื่นเฝ้าอยู่ พี่น้องครับ พระเยซูเจ้าเตือนศิษย์ของพระองค์ไม่ใช่เฉพาะสองพันปีที่แล้ว แต่ทุกวันนี้พวกเราก็ มีคนตายอยู่ทุกวัน แล้วมี บางหมู่บ้านเนี่ยเยอะ เยอะเพราะว่ามีประชากรเยอะ แล้ว เวลาที่พี่น้องได้ยินเสียงระฆัง บอกว่ามีใครตายเนี่ย คิดหรือเปล่าว่า ศพต่อไปอาจจะเป็นเราก็ได้ พระเยซูเจ้าอาจจะมารับเราหลังจากคนนี้ก็ได้ ฉะนั้น พระองค์เตือนเราว่าเราต้องตื่นเฝ้า ระวังตัว และวิธีการที่ดีที่สุดนั้นก็คือการดำเนินชีวิต อยู่ต่อหน้าพระเป็นเจ้าด้วยใจสุภาพถ่อมตน วิธีที่ดีที่สุดนั้น ก็คือ การที่เราไม่นิ่งนอนใจ ว่าอายุของเรายังอีกหลายปี เพราะมันไม่มีอะไรบ่งบอกพี่น้อง ทุกวันนี้โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันเข้ามา แบบ กระทันหัน แล้วก็จู่โจม บางทีเวลาที่ไปเยี่ยมคนอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู เนี่ย ก็จะได้รับการบอกจากญาติของเขาว่า เขาไม่มีอะไรมาไม่มีอาการอะไรมาก่อนเลยจู่ๆก็เป็นอย่างนี้ พูดไม่ได้แล้วก็เข้าห้อง ไอ ซี ยู อะไรทำนองนี้เพราะฉะนั้นก็ ขอให้พี่น้องพยายามดำรงชีวิตให้ดีที่สุดเหมือนกับวันนี้เป็นวันสุดท้าย แล้วเราก็จะ ทำให้ชีวิตของเรามีความพร้อมอยู่เสมอขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์